สวัสดีค่ะ ทริปนี้นะคะเรายังอยู่ที่ฮอกไกโด วันนี้จะพาหนูยิ้มหนูแย้มไปเล่นสนามเด็กเล่น มีทั้งสนามเด็กเล่นในร่มแล้วก็สนามเด็กเล่นที่อยู่ข้างนอกนะคะ
ว้าวอีกตั้งชั่วโมงนึงเลย
ถึงแล้วนี่ไงหนูยิ้มหนูแย้ม โอ้โหใหญ่มาก โอ้ หนูแย้มนี่ไงหนูแย้มเป็นเชือกที่แข็งแรงมากเลยนะทุกคนใครจะขึ้นนะคะขึ้นจากตรงนี้นะคะแล้วก็ไต่
เอาง่ายๆเด็กๆไม่ตกอะค่ะเพราะว่าเขามีกั้นด้านข้าง
ขึ้นไปข้างบน กั้นไว้หมดแล้วนะคะ
แล้วถึงแม้
ว้าว ว้าวสุดยอดหนูยิ้มหนูแย้มบอกว่า มันจะมีเสียงเห็นไหมโดเรมีฟาซอลลาทีโดฟังนะฟังนะ ฟังนะฟังนะเรมีไปละ ขึ้นไปเลย ข้างในเป็นยังไงเดี๋ยวขอแอบดูหน่อยนะ ขึ้นไปกันแล้วค่ะ โอ้โหหนูแย้มตามไปติดๆไหวไหมโอ้หนูยิ้มขึ้นชั้นที่2แล้วโอ้แล้วมีตรงนั้นอีกนะกำลังจะขึ้นแบบเป็นไม้ๆอ่ะ
เดี๋ยวเรายิ้มจะพาขึ้นไปดูข้างบนนะคะ ทางมันจะนี่ขึ้นเลย เหนื่อยนะคะ ตอนนี้เราขึ้นมาชั้น2แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้น3นะคะ ตอนนี้เราอยู่สูงมากเลยนะคะ นี่ เราอยู่สูงมากเลย สูงมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับลงไปเล่นสไลเดอร์นะคะ เหนื่อยมากเลยค่ะ ไปเล่นสไลเดอร์กัน ตอนนี้เรากำลังข้ามสะพาน ไปจุดที่มัน เล่นสไลเดอร์นะคะ มันเป็นอุโมงค์ค่ะ แว่ ตอนนี้ เรากำลังจะลงไปข้างล่างนะคะ เหนื่อยนะคะ เหนื่อยมากเลยค่ะ ไปแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะลงไปนะคะ
เดี๋ยวนะคะเราจะไปเล่น ที่ outdoor กันต่อนะคะทุกคนนี่
<laughs>
เฮ้ยดูข้างล่างมันคืออะไรอะตรงนี้โอ้มันนุ่มนิ่มตอนแรกคิดว่าเป็นเหล็กตรงนี้ก็เป็นตาข่ายนะคะไปไหนไม่รู้แล้วดิมแย้มอยู่ข้างบนดิมแย้มมันมีสไลเดอร์ตรงนี้ด้วยนะโหกว้างมากทุกคนเล่นฟรีเหมือนเดิมเลยนะคะนอนหนูยิ้ม
ตอนนี้ เรา ก็ ขึ้น มาชั้นบนสุดแล้วนะคะ เห็นเขาไหม ไป ยิ้ม ไอรินจะถ่ายพักนะคะ ลมเย็นมากเลยค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะลงสไลเดอร์นะคะ
อันนี้เป็นรอยเท้าอะไร อันนี้เป็นรอยเท้าอะไร
หมาป่าหมา
น้องหมา จับเชือกสูงๆเราจะได้มี งั้นแหละ ไปแล้วไป โอ้โห ไกลมากเลยเร็วด้วยพร้อมนะมาไป 1 2 3ไปแล้วไปแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห ยิ้ม ดูก้น โอ้โห เพื่อน อุ้ยมีสองรสชาติเลยเหรอ
ใช่
กัดครึ่งนึง
หนึ่ง
โอ้ อร่อยเหรอคะ
เอา
สีเขียว ดีมาก
เดี๋ยว
อ่ะสีเขียวค่ะชิมดู
อร่อย
แม่ปุ๋ยชอบสีม่วง
ยิ้มชอบสีม่วง
เหมือนกันค่ะ
นี่มันจะเหมือนนุ่ม
ข้างนอกมันจะกรอบๆนิดนึงเหมือนมีสารอะไรเคลือบอยู่นะคะและข้างในมันจะนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มนะคะใครอยากลองชิมลองหาซื้อได้นะคะถ้าเจอไซโก้มาร์ทนะคะ ทุกคนตอนนี้เรา
สวัสดีค่ะทุกคนเราชื่อเอิญเป็นคนไทยที่ทำงานอยู่ในฮอกไกโดนะ ที่นี่นะคะชื่อว่าเมืองชิปูเบสึนะคะ เป็นเมืองเล็กๆ ที่อยู่ทางตอนเหนือของฮอกไกโดค่ะ แล้วก็ที่นี่นะคะมีประชากรทั้งหมด 2,300 คนค่ะ ก็เป็นเมืองเล็กๆนะคะ แล้วบังเอิญมากๆเลยค่ะ ที่ได้มาเจอคนไทยที่นี่ตกใจมากเพราะพวกเรามากินข้าวพอดีเลยค่ะ
คาโบนาร่ามาแล้ว
มีไข่ดิบด้วย
นี่แล้วก็คนเลยค่ะ ลองชิมดูค่ะ อันนี้ของเนี้ยเป็นคาโบนาร่า เป็นเส้นจากบรอกโคลี่นะ
หอมมาก
อร่อยไหม โอ้โหหนูแย้มกินใหญ่เลย
อร่อย หนูยิ้มบอกว่าอร่อยมาก
เหรอ
อืม
มันนิ่งแล้ว
อืม อืม
อร่อยมาก ไม่มีกลิ่นผักของบรอกโคลี่เลยไม่มีเลย
ยิ้มแย้มชอบเลยดูสิ
เด็กๆคนไหนที่ไม่กินผักนะ แม่ปุ๋ยแนะนำเลยมาเมนูนี้ แล้วคุณจะได้กินบรอกโคลี่นะคะ ดูยิ้มแย้มกินใหญ่เลย
かなあ、こっち OK。
โอ้
はい、はい、失礼しますね。はい、生パン
คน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  ซอสสีแดงๆคือซอสมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ส่วนเส้นก็คือเส้นบรอกโคลีอ่ะลองชิมดู แม่ปุ๋ยชอบอันนี้ค่ะ
อร่อยดีนะ
มีความเปรี้ยวๆหวานๆอ่ะ อร่อยอันนี้อร่อยค่ะ